สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นกุหลาบนะครับ จะมาแสดงวิธีการปักชำกิ่งกุหลาบแบบง่ายๆนะครับ จะมาทำให้เพื่อนๆมือใหม่ที่ลองหัดเลี้ยง ต้นกุหลาบลองดูกันนะครับ นี่ครับ ต้นกุหลาบที่ผมเคยซื้อมาปลูกไว้นะครับ เป็น กุหลาบน่าจะเป็นกุหลาบติดตานะครับ นี่ครับต้นเขาซื้อมาปลูกไว้นานแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ เป็นกิ่งที่ออกมาใหม่นะครับ เป็นกิ่งที่ออกจากส่วนของตอนะครับ กิ่งตัวนี้เขาจะไม่มีดอกนะครับ นี่ครับ กิ่งตัวนี้ไม่มีดอก ผมก็ปล่อยไว้นะครับ ไม่ได้เอาออก อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ที่ผมจะตัดกิ่งตัวนี้นะครับ กิ่งตัวนี้นะครับ เลี้ยงไว้ก็ไม่มีดอกนะครับ เพราะว่ามันออกจากตอนะครับ ก็จะตัดกิ่งตัวนี้แหละครับ ไปเป็น กิ่งชำนะครับ เพื่อที่จะ ทำการเสียบยอดหรือติดตาใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรอยแผลที่เกิดจากการ เสียบยอดตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากิ่งด้านล่างออกนะครับ ไว้ก็ไม่มีดอก นี่ครับ ผมก็จะเว้นไว้สูงหน่อยนะครับ ก็ส่วนที่เหลือนี้ผมก็จะไว้ทำการ เสียบยอด ไว้ทำการเสียบยอดอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับชมกัน วันนี้ได้มา2กิ่งนะครับ เป็น2กระถาง2ต้น นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ออกจากตอเหมือนกันนะครับ เลี้ยงไว้ก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวจะนำตัวนี้ไป ตัดเพื่อทำการปักชำนะครับ นี่ครับ ได้มาผมก็จะตัดเป็นท่อนนะครับ ท่อนหนึ่งประมาณ 20 เซนนะครับ ผมไม่เอายาวมาก เพราะว่าถ้าทำสั้นๆนี้เราจะทำง่ายนะครับ กิ่งตอน นี่ครับ ผมจะตัดเป็นกิ่ง ตัดลงไปเลยนะครับ ประมาณ 20 เซนนะครับ กิ่งหนึ่ง นี่ครับ วิธีสังเกตส่วนโคนหรือส่วนปลายนะครับ ให้เราดูหนามนะครับ หนามมันจะฟั่มไปทางของส่วนโคนนะครับ นี่ครับ ก็ใช้คัตเตอร์บางๆคมๆนะครับ กรีดเปิดแผลแบบนี้นะครับ กรีดขึ้นมาประมาณ 1 เซนนะครับ ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ อันนี้ก็เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ในการออกรากของกิ่ง กุหลาบนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ผมเร่งรากโดยการใช้ ว่านหางจระเข้นะครับ นี่ครับ วันนี้ทดลองใช้ว่านหางจระเข้เป็นตัวช่วยเร่งราก อันนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับ ส่วนอีกแก้วหนึ่งครับ อันนี้ผมจะใช้ เครื่องดื่มชูกำลัง M150 นะครับ เป็นตัวเร่งราก วันนี้จะทดลอง2แบบนะครับ แบบแรกใช้ ว่านหางจระเข้ ส่วนแบบที่2ใช้ M150 เป็นตัวช่วยเร่งรากนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุที่หาง่ายนะครับ เราสามารถหยิบนำมาใช้ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำยาเร่งรากโดยตรงนะครับ นี่ครับ วันนี้จะแสดงวิธีการปักชำ สองแบบนะครับ แบบ ส่วน อันนี้ก็เป็น มือใหม่หัดทำนะครับ ถ้าหากคนที่เก่งแล้วหรือว่า คล่องแล้วก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ เราไม่ได้ว่ากัน อันนี้เป็นการทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ตัวช่วยเร่งรากอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ระหว่าง M150 กับว่านหางจระเข้ และนี่นะครับที่ดิน อันนี้เป็นดินที่ผมเตรียมนำมาปักชำนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ตะเกียบนำนะครับ ลงไปประมาณ2ข้อตานะครับ ต่อกิ่งหนึ่ง ก็ประมาณ 2-3 เซนนะครับ เสียบลงไปในดิน ก็ให้ประมาณ2ข้อตานะครับ อยู่ในดิน นี่ครับ เสียบกิ่งลงไปแล้วก็ใช้มือกดที่ ลำโคนของกิ่งกุหลาบนะครับ ให้ดินมันแน่นหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องกดแรงนะครับ นี่ครับ กดประมาณนี้นะครับ ส่วนสูตรดินชำของผมนะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวหลักๆนะครับ ก็จะเป็นดินร่วนละเอียด แล้วก็ แกบดำ และ ขุยมะพร้าวนะครับ ทั้ง3อย่างนี้ใช้ในส่วนที่ผสมเท่าๆกันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ 3 ส่วนนี้มีแกบดำขุยมะพร้าว แล้วก็ดินร่วนแบบละเอียดเลยนะครับทำ3อย่างนี้ให้เข้ากันแล้วก็ ทำให้ดินมีความชื้นนะครับ โดยการเติมน้ำลงไป ก็ไม่ชื้นมากนะครับ แค่พอเราบีบแล้วเขาจับตัวเป็นก้อนได้นะครับ คือน้ำจะไม่เละจนเกินไปนะครับ ก็น้ำพอหมาดๆนะครับ ภาษาบ้านๆเราก็คือ ให้ความชื้นพอหมาดๆนะครับ ไม่แห้งและก็ไม่ เปียกจนชุ่มไปเลยนะครับ ก็พอดีพอดี นี่ครับ เมื่อทำการปักชำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะได้คัดแยกง่ายนะครับ แก้วหนึ่งเป็นการใช้ M150 อีกแก้วหนึ่งเป็นการใช้ ว่านหางจระเข้ นี่ครับ จากนั้นก็ทำการควบแน่นนะครับเพื่อนๆ การที่เราควบแน่นนี้ก็เพื่อที่จะ ไม่ให้กิ่งกุหลาบ เกิดการระเหยน้ำขึ้นมาได้ยากนะครับ นี่ครับ วันนี้ใช้ถุงซิปนะครับ ถุงซิปนี้ก็สะดวกนะครับ นี่ครับ วาง ชุดกระถางของผมลงไปแล้วก็ วางลงไปทั้งกระถางเลยนะครับ แล้วก็ทำการรูดซิปแค่นี้ก็เป็นการปักชำแบบสุญญากาศแล้วนะครับ นี่ครับวิธีการทำเหมือนกันทุกขั้นตอนเลยนะครับสำหรับ2รูปแบบนี้แต่ต่างกันที่การใช้ตัวช่วยเร่งรากนะครับ นี่ครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปไว้ที่ โคนต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ หรือว่าเป็นที่แดดรำไรโดนแดดอยู่ประมาณวันละ 2-3 ชั่วโมงพอนะครับ ไม่ต้องเอาแบบแดดจัดๆนะครับ เอาแดดรำไรวันละ 2-3 ชั่วโมง หรือไว้ตามโคนต้นไม้ก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการปักชำแบบง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะนำกิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อเขาติดดีแล้วก็จะนำไปเสียบยอดหรือว่าติดตานะครับ เราก็จะได้ต้นกุหลาบต้นใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อ เพราะว่าเรามีต้นพันธุ์ของเราอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำเอง ก็สุดท้ายนี้ก็อยากฝากให้เพื่อนๆกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้ว ก็จะได้มีโอกาสมา สรุปผลงานที่เราทำไว้นะครับ ว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ